วัตถุประสงค์ในการจัดทำเพื่อใช้เป็นสื่อการสอนให้กับทีมงานใหม่และทบทวนความรู้ให้กับทีมงานที่ปฏิบัติงานของฝ่ายวิศวกรรม 2. เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการ เจ้าหน้าที่ บุคลากรภายในอาคาร 3. เพื่อให้เกิดความคล่องตัว สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ในการปฏิบัติงานอย่างถูกวิธี
น้องมูวี่จ้าอย่าลืมส่งรายงาน report งบประมาณประจำเดือนสิงหาคมให้พี่ด้วยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไฟดับครับพร้อมครับพร้อมครับ
พี่หมูไฟดับอ่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่โทร service center ฮัลโหลค่ะ service center นะคะ
Service Center ชิชนกค่ะ ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ดิฉันเรียนสายกับคุณอะไรอยู่คะ
พี่ระดานะคะจาก RFS ชั้น 8 ค่ะพอดีตอนนี้ไฟดับมาค่ะทั้งชั้นเลยในสำนักงานนะคะ เดี๋ยวรบกวนให้น้องแจ้งช่างให้ขึ้นมาช่วยตรวจสอบดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะขณะนี้ไฟฟ้าดับทั้งอาคารเลยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ทางเราได้ประสานงานกับทางฝ่ายวิศวกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะทราบแล้วค่ะ ทางเรากำลังติดต่อประสานงานไปยังการไฟฟ้าสามเสนเพื่อตรวจสอบข้อมูลอยู่นะคะ ตอนนี้ช่างเทคนิคของเราไปประจำจุดต่างๆ เพื่อตรวจสอบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ประสานงานกับทางวิศวกรรมเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตว6ครับ ขณะนี้เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องในอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ ขอให้ช่างเทคนิคทุกท่านนะครับ เข้าประจำจุดต่างๆนะครับ ตามแผงฉุกเฉินที่ได้วางไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามเรื่องระบบไฟฟ้าค่ะ ตอนนี้ระบบไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างคะ หม้อแปลงไฟฟ้าที่สามเสนเกิดเหตุขัดข้องนะคะ จะใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมนายนิสิตเฉลิมวุฒิเดชครับ ได้เข้าประจำที่ที่ห้อง generator เรียบร้อยแล้วครับ
บัณฑิตถึงห้อง MDB เรียบร้อย
ผมสงวนศักดิ์ขจรพรมได้มาประจำห้อง chiller แล้วครับ
ผมสาธิตเข้าประจำจุด Cooling Tower เช่นกันครับ
หากเกิดเหตุการณ์ไฟดับ ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตามขั้นตอน เจ้าหน้าที่ช่างแต่ละหน่วยเข้าตรวจเช็คประจำจุดต่างๆ ห้องเครื่อง generator ควรปฏิบัติขั้นตอนดังนี้ ตรวจสอบเครื่อง generator จะต้องสตาร์ทอัตโนมัติ หลังจากแรงดันไฟฟ้าด้านแหล่งจ่ายหลัก ที่ส่งจากการไฟฟ้าดับลงภายใน 7 วินาที และ generator จะวิ่งตัวเปล่าไปจนกว่าแรงดันไฟฟ้าด้านแหล่งจ่ายสำรองสูงถึง 90% ถึงจะสั่งจ่ายแรงดันไฟฟ้าสำรองให้กับตู้ EMDB ภายในเวลา 15-30 วินาที กรณีที่เครื่อง generator ไม่สามารถสตาร์ทตัวเองอัตโนมัติ ให้สตาร์ท generator ด้วยรูปแบบ manual ทันที
ขณะนี้ generator ตัวที่ 1 2 และ 3 ทำงานอัตโนมัติ และได้สั่งจ่ายแรงดันไฟฟ้าสำรองให้กับตู้ EMDB 1 2 และ 3 ขอให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำที่ห้อง MDB ตรวจสอบแรงดันไฟฟ้าหน้าตู้ EMDB ทั้ง 3 ตู้ว่าครบทั้ง 3 เฟสหรือไม่
ห้องเครื่อง MDB ควรปฏิบัติขั้นตอนดังนี้ ตรวจสอบเช็คไฟแสดงสถานะ ตรวจสอบเช็คแรงดันไฟฟ้าแต่ละเฟส ตรวจสอบอุปกรณ์ ATS ห้องเครื่อง chiller ควรปฏิบัติขั้นตอนดังนี้ ตรวจเช็คการทำงานปั๊มน้ำต่างๆ และเครื่อง chiller เมื่อมีการสั่งเครื่องจักรให้ทำงานจากห้อง MDB ห้องเครื่อง Cooling Tower ควรปฏิบัติขั้นตอนดังนี้ ตรวจเช็คระดับน้ำในถาดน้ำ Cooling Tower ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และประสานงานแจ้งข้อมูลผ่านทางวิทยุสื่อสาร เมื่อเช็คความพร้อมทั้งหมดแล้ว ทุกหน่วยต้องประสานงานเพื่อเปิดอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้
ขณะนี้ให้ run ปั๊ม CHP ได้เลยครับผมระบบไฟมาปกติแล้ว
Start chiller pump เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ปั๊ม CHP ได้ทำงานตามปกติแล้วครับผม
ระดับน้ำของ Cooling Tower ปกติ ให้สตาร์ทปั๊ม CDP ได้เลยครับ
Start condenser pump เรียบร้อยแล้ว
ขณะนี้ปั๊ม CDP ได้ทำงานแล้วครับผม
สตาร์ทพัดลม cooling tower เรียบร้อยแล้ว
Cooling Tower ทำงานครับ
ขณะนี้ได้ run chiller เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ประสานงานจากทางฝ่ายวิศวกรรมค่ะ
Service Center ชิดชนกค่ะ
ตอนนี้หม้อแปลงการไฟฟ้าสามเสนเกิดเหตุขัดข้องนะคะ ทางการไฟฟ้าแจ้งว่าจะจ่ายไฟมาให้เราประมาณอีก
ค่ะ
15 นาทีค่ะ ขณะนี้ธนาคารได้จ่ายไฟสำรองให้กับตึกนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เหตุการณ์จะกลับมาปกติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ห้องเครื่อง MDB ควรปฏิบัติขั้นตอนดังนี้ ตรวจสอบเช็คไฟแสดงสถานะ ตรวจสอบเช็คแรงดันไฟฟ้าแต่ละเฟส ตรวจสอบตรวจอุปกรณ์ ACB ปิดเมนไฟฟ้าที่จ่ายให้กับเครื่อง chiller และปั๊มน้ำต่างๆ จ่ายเมนไฟฟ้า
ตรวจสอบระบบไฟฟ้าการไฟฟ้ามาครบทั้ง 3 เฟสครับ ขออนุญาตปิดระบบไฟฟ้าที่จ่ายให้กับเครื่อง chiller และปั๊มน้ำต่างๆครับ เจ้าหน้าที่ประจำห้อง chiller และดาดฟ้าให้ตรวจสอบความเรียบร้อยด้วย
หลังจากปิดเมนไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ต่างๆ แล้ว จะต้องทำการจ่ายไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเข้าสู่ระบบอาคาร
หากพร้อมแล้วให้แจ้งกลับมาที่ผม จะทำการสตาร์ทเครื่องจักรระบบปรับอากาศครับ
ขณะนี้ให้ run ปั๊ม CHP ได้เลยครับผมระบบไฟมาปกติแล้ว
สตาร์ท chiller pump เรียบร้อยแล้ว
ขณะนี้ปั๊ม CHP ได้ทำงานตามปกติแล้วครับ
ระดับน้ำของ Cooling Tower ปกติ ให้สตาร์ทปั๊ม CDP ได้เลยครับ
สตาร์ทคอนเดนเซอร์ปั๊มเรียบร้อยแล้ว
ขณะนี้ปั๊ม CDP ได้ทำงานแล้วครับผม
สตาร์ทพัดลม cooling tower เรียบร้อยแล้ว
Cooling Tower ทำงานครับ
ขณะนี้ได้ run chiller เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ขณะนี้ generator ตัวที่ 1 2 และ 3 ได้หยุดทำงานเรียบร้อยแล้วครับ
ประสานงานจากฝ่ายวิศวกรรมนะคะ ตอนนี้เหตุการณ์กลับมาปกติแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบริษัท IFS ค่ะระดารับสายค่ะ
ค่ะคุณระดาจาก Service Center นะคะ ค่ะคือตอนนี้จะแจ้งว่าไฟฟ้าใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ
อ๋อค่ะไฟติดชั้น8เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ